คุณยายพิน คุณยายอายุ ร้อยห้า ปี อายุมากที่สุดในจังหวัดตราด สุขภาพแข็งแรง สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราด เข้าเยี่ยมมอบของและให้กำลังใจ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสรินยาประกอบผล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราด และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด นำคณะลงพื้นที่บ้านเลขที่ สามสิบสาม หมู่ที่ สอง ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เยี่ยมความเป็นอยู่ของนางพินสังทอง อายุ ร้อยห้า ปี ผู้มีอายุยืนยาวที่สุดในจังหวัดตราด พร้อมกันนี้ได้มอบเงิน ข้าวสารอาหารแห้ง และชุดของขวัญผู้สูงอายุ แก่ครอบครัวเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับการเดินทางเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นการดำเนินงานของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ที่ดำเนินการร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุ ทั้งยังเป็นการตรวจสอบนำสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ด้อยโอกาสในสังคม ผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ปัจจุบันนี้ถือได้ว่าคุณยายพินสังทอง เป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดในจังหวัดตราด อายุถึง หนึ่งร้อยห้า ปี คุณยายเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว เคลื่อนไหวได้ ระบบความจำและการได้ยินดี พูดคุยกับลูกหลานได้ ในขณะที่การมองเห็นนั้นยังเป็นปัญหาอยู่ จะเห็นภาพเลือนลาง มองไม่ชัดเจน สำหรับชีวิตปัจจุบันคุณยายพินอาศัยอยู่กับลูกสาว ซึ่งคอยดูแลเรื่องอาหาร คุณยายจะชอบทานปลาและฟักทอง และเน้นอาหารประเภทผักน้ำพริก
ชื่อพินค่ะ
อายุตอนนี้เท่าไหร่
ร้อยห้าปีพศห้าสิบแปดวันที่หนึ่งเมษาโอ้ไม่รู้ไม่ได้กินอะไรแล้ว <laughs> กินข้าว
อาหารน่ะ อาหารน่ะ
กินข้าวธรรมดา
เป็นค่ะ ทำอาหาร อาหารชอบแบบไหน บอกเขา
อาหารก็ผักบังน้ำพริกบังกะปลาบัง อัน
ตื่น เขาจะตื่นเช้า
อืม
ตื่นเช้า แต่เขา แปดโมงต้องทานอาหารเลย ทานอาหาร แปดโมง ตอนเย็นก็ไม่ให้เลย หกโมง
อืม
ต้องก่อน หกโมง
ก็เป็นคนดูแลเรื่องอาหารมีอะไรที่เขาชอบกินไหมคะ
จ้ะ ชอบกินที่สุดคือพวกฟักทอง พวกฟักทอง
อืม
ปลาต้มยำ อะไรเงี้ย แต่เป็นหมู เป็น แต่เนื้อเขาจะไม่ทานเลย
อื
เป็นหมูอะพอทานบ้าง
ม
คำ ๆ เป็นทอดกระเทียม อะไรเงี้ย
มีโรคประจำตัว
ก็มีความดันเยอะ
ความ
ๆ ภูมิใจไหม?
ภูมิใจ
ให้พรได้เขามั่งสิ
เออขอให้อยู่เย็นเป็นสุขก็เถอะนะคนที่ให้เงินให้เงินก็คนที่ไม่ได้ให้ก็เป็นสุขด้วยกันแหละ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่า อย่าความเจ็บอย่ารู้ได้ความไข้อย่ารู้มี ให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนใครมีเงินเดือนกินก็ขอให้เงินเดือนขึ้นเยอะๆ